สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาสอน โหลด LINE สีม่วงนะครับ เข้าเบราว์เซอร์เลยครับ Google
เขาก็สอนแบบให้เด็กเข้าใจง่ายค่ะ ก็สอนดีครับ คือครูเขาจะตักเตือนว่าถ้าอันไหนเราทำผิดเราก็ต้องแก้ไข แก้ไขตรงไหนเขาก็จะบอกครับ
ลิงก์ผมจะเอาทิ้งไว้ให้ใต้คลิปนะครับ ลายม่วงสำหรับ เครื่อง Android ในเครื่องเดียวกันนะครับ
ก็ตอนนั้นน่ะหนูจะซื้อเอ็นมาทำด้วยตนเอง แล้วก็ แม่ค้าเขาบอกว่า เอ็นหนาประมาณเนี้ยไม่มี แล้วเขาถามต่อว่า แล้วอันเนี้ยทำเองเหรอ
นี่นะครับ
บอกว่าใช่ค่ะ แล้ว
กดดาวน์โหลดไปเลยครับ
แม่ค้าบอกว่าถ้าทำเสร็จถ้าทำอะไรเสร็จแล้วให้เอามาขายด้วยค่ะ
พอก
ดีใจค่ะ ขายดาว
ดดาวน์โหลดเสร็จแล้ว
ค่ะ
เราเข้าไปติดตั้งนะครับ
ท่านก็พยายามมานั่งเสนอแนะกับเด็กตาม
นี่ครับ
สุมชมพุ่มไม้ต่างๆในบริเวณโรงเรียนนะครับ
เวอร์ชัน 4.6.0
ว่า ควรจะสนับสนุนส่งเสริมแล้วเงินเดือนเราก็ไม่ได้ไปต้องจ่ายให้ท่าน วันใดที่ท่านมาสอนนั้นเราก็จะจัดอาหารกลางวัน ให้ท่านทาน
นี่ครับ พอกดติดตั้งไปลายเก่าเราก็ยังอยู่นะครับ
ใจครับ แล้วก็ชื่นชมต่อคุณลุง มา
ครับ
สอนร้อยลูกปัดครับ
อันนี้ผมก็จะจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ
ที่จะต้องไปขับขี่มา
แล้วอย่าลืมกดไลค์กันด้วยนะครับ